สวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับเฮาพ้อกันมื้อนี้มาชวนญาติพิณพี่น้อง ฝึกดีดพิณ ลายแห่ม่วนๆ ชื่อว่าเพลง 2 นาทีก็มีแฮงนะครับ มาเฮามาเอาตัวโน้ตกันเลยครับ A minor มีลามี สายล่างมี สายกลางลา สายเทิงสาย 3 มี รวมเป็นมีลามีครับผม ครับ หลังจากผมที่ลงคลิปผ่านมาบางที่ผ่านมานะครับ เป็นท่อนหัวหรือท่อนขึ้นลายแห่ครับ บาดที่นี่เฮามาเอาเนื้อร้องนะครับ เพลง 2 นาทีก็มีแฮงครับ เริ่มจากผมสิแบ่งออกเป็น 4 ท่อนนะครับ เริ่มจากท่อนที่แรกครับ ท่อนที่ 1 แถวที่ 1 ครับ โด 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 เร มี ซอล ลา โด ลา ซอล ลา โด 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 เร มี ซอล ลา โด ลา ซอล ลา ต่อไปแถว 2 ครับ มี ซอล ลา โด ลา ซอล มี เร โด ซอล แถว 3 ครับ มี ซอล ลา โด ลา ซอล ลา ซอล มี ซอล เร ต่อด้วยแถวที่ 4 ครับ โด ลา โด ลา ซอล มี ซอล เร มี ซอล มี เร ลา เร โด นี่คือท่อนร้องที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นท่อนร้องที่สองกอด กอดโดนโดนน้องย่านคนเห็น ประมาณนั้นนะครับท่อนร้องที่สองโดโดโดเรมีซอนลาโดลาซอนลาคล้ายๆกันกับท่อนที่หนึ่งครับ แถวที่สองครับ แถวที่สามครับ ครับ ท่อนรองที่สองแถว1 2 3คือกันกับ1 2 3ท่อนแรกนะครับต่อไปเป็นแถวที่4ครับหมอกมันสิเปลี่ยนไป ลาโดลาลาโดซอนลามี ซอนเลมีซอนมีเลลาเรโด ทบทวน แถวที่ท่อนรองที่สองไหมนะครับ ต่อไปเป็นท่อนที่สามหรือท่อนฮุกครับ ฟาซอนลาซอนโดลาซอน ฟาซอนลาซอนโดลาซอนฟาเขาใส่ฟาตัวสุดสูงสุดครับ ฟาซอนลาซอนโดลาซอน ต่อด้วยแถวสองครับฟาซอนลาซอนโดลาซอนลาซอนเลมี ทบทวนแถวหนึ่งแถวสองครับ ครับต่อไปแถวที่สามครับลาโดลาโดเลมีเลโดลาซอน เอาไหมครับลาโดลาโดเลมีเลโดลาซอน ต่อไป <coughs> แถวที่สี่ครับ แถวสี่ ลาโดลาลาโดซอนลามี โดลาโดโดเลมีซอน ลาโดลาลาโดซอน ทบทวนแถวที่4ไหมครับ ครับเข้ามาทบทวน ท่อนรองที่3หรือท่อนฮุกนะครับ ครับต่อไปเป็นท่อนที่4ท่อนสุดท้ายนะครับ โดโดโด เรมีซอนลาโดลาซอนลา แถวที่2ครับมีซอนลาโด ลาซอนมีเลโดซอน แถวที่3ครับมีซอนลาโด ลาซอนลาซอนมีซอนเล ครับ ต่อไปแถวที่4ครับ โดลาโดลาซอนมี ซอนเลมีซอน มีเลลาเลโด เฮามาทบทวนท่อนร้องที่4ครับ กะประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ให้เฮาแคปหน้าจอแล้วจดเอาสิ่งสำคัญที่ขาดบ่ได้ก็คือให้เฮาเข้าไปใน YouTube พิมพ์เข้าไปว่าเพลง2นาทีก็มีแฮงให้เฮาฟังให้ขึ้นใจฟังให้ได้สำเนียงฟังให้ได้จังหวะ แล้วเฮาจดตัวโน้ตออกมากลาง ฟังนำบัดดอกครับบาด แล้วบาดที่นี่ เฮาจังค่อยมาฝึก การดีดพิณของผมนี่ บางท่านก็อาจจะว่าเร็วเกินไปนะครับ ให้เฮาแตะหน้าจอ มันสิขึ้นตัวหนังสือแถวหนึ่งอยู่ข้างเทิง เฮามาสังเกตตัว เครื่องหมายกลมๆน้อยๆอยู่ขวามือสุดนะให้เฮาเอานิ้วไปแตะมองหันมันสิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายให้เฮาอ่านเบิ่งช่องที่3แถวที่3ที่4ประมาณนั้นนะครับความเร็วในการเล่นปกติ มันสิอยู่แถว3แถว4นี่ล่ะแล้วเฮาเอานิ้วไปแตะมองหัน มันสิขึ้นตัวหนังสือใส่ลายอีก ให้เฮาเลือกเอาว่าเฮาสิเอาความเร็วหลายปานใดซึ่งการเล่นอยู่ แบบผมเล่นมังหันเนาะ นี่คือความเร็วคันแม่นรถแม่นแล่น100วันเฮาอยากเบิ่งช้ากว่านี้ให้เฮากด 0.75 ความเร็ว 0.75 มันก็จะเป็น ครับเฮาสามารถเบิ่งนิ้วไปนำได้นะครับหาลางคนว่าผมบ่ฮู้จักโน้ตดอกผมสิเบิ่งนิ้วเอาก็ให้เฮ็ดวิธีได้นี่ได้นะครับคัน 0.75 เร็วอยู่ก็เอา 0.50 0.50 นี่มันสิเป็น slow motion มันสิเป็น นี่เฮาเบิ่งนิ้วนำได้บ่แต่ได้ตัวนี้แล้ว เฮาก็จำเอา แตะหน้าจอ stop ไว้เฮาก็มาฝึกเอา ครับนี่คือการแกะน้ำปน ของเนื้อร้องได้ใส่ได้กับของทุกครูบาอาจารย์ที่เป็นวิดีโอนะครับ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากเพื่อนร่วมทางนะครับซึ่งผมก็บ่กล้าถามผู้ใดมาอยู่4 ปี ย่านเขาว่าบ่ฉลาด หลังๆมาก ผมก็เลยมาถามลูกหลาน เขาก็เลยบอก ผมก็เลยมา บอกญาติพี่น้องต่อไปบ่อยากให้เสียเวลาคือผม นี่แหละครับความรู้บ่จำเป็นต้องได้แต่จากผู้ใหญ่อย่างเดียว จากเด็กน้อยก็ได้ครับยิ่งแล้วยิ่ง เป็นโทรศัพท์ ต่างๆนี่ความรู้เรื่องโทรศัพท์นี่สู้เด็กน้อยบ่ได้ครับ ผู้เฒ่านี่ แล้วเลย นะครับลองเบิ่งลองเบิ่ง หมายถึงตัวผมนะครับบ่ได้หมายถึงทุกท่านทุกนั่นนะครับผู้มีอายุหลายกว่าแล้วบ่แม่นสิ ฉลาดเรื่องคอมเกินเด็กน้อย อันนี้ หมายถึงทางบ้านผมเป็นจังซั่นว่า <laughs> จังเฮ็ดต่างๆลงคลิปลงหยังต่างๆเนี่ยต้อง ให้เขา พาเฮ็ดพาทำมันบ่มีโรงเรียนสอนนะครับ สอนก็สอนยากครับผู้เฒ่า <laughs> จังผมนี่แหละครับจังตัวโน้ต ผมไปยังจังเลือกพิมพ์เอา เพราะว่า มันได้พิมพ์กับมือเขียนกับมือเฮ็ดดูๆมันยังค่อยจำได้นะครับฟังดูๆไล่พิณไล่หยังก็สร้างของไผก็สร้างมันดอกครับ อันเฮามักเฮาฟังดูๆ มันสิค่อยซึมซับซาบเข้าไป ครับครับลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายครับ บ่มีผู้ใดเป็นมาแต่ในท้อง ดีดไปเลย ได้พิณขึ้นมาเค็งให้มันถือเลยมีปีกอยู่ในมือเค็งขึ้นไปเล่นไปเลยการเล่นพิณบ่มีผิดบ่มีถูกสำคัญว่ามันสิม่วนหน่อยหรือม่วนหลายแค่นั้นนะครับ ลางคนว่าอยากได้ตัวโน้ตเป๊ะๆจังค่อยสิเล่นคันสำหรับตัวผมนะครับคันได้ตัวโน้ตเป๊ะๆจังค่อยเล่น ศาสตร์นี้บ่ได้เล่นแล้วขอโทษได้หลายเปิดไฟคราวเดียวครับ บ่ได้เรียนแท้ๆเพิ่นดอก พอเล่นได้เล่นไปเลยบ่มีผิดครับ ห้างเทียสิลงคมตัวนี้มันเป็นตัวนี้ก็บ่เป็นหยังครับขอให้ได้ทำนองไป เฮ็ดไปเรื่อยๆมันจะไปของเขาเอง สิ่งสำคัญคือเคียงให้มันถือ ฝึกดูๆครับ ลองเบิ่งลองเบิ่งบ่มีหยังเสียหายสำหรับลายแห่ที่ เพียง2 นาทีนี่กับมีแห้งนี่นะครับ ผมลงไปก่อนหน้านี้คลิปหนึ่งนะครับหมายถึงผู้เขามาเห็นคลิปนี้นะครับผมอยากให้ย้อนกลับไปคลิปเบื้องข้างหน้าที่ผ่านมา ที่เขียนไว้ว่า ขึ้นหัวไล่แห่ม่วนม่วน ครับก็เอาตัวนี้แหละครับไปต่อเลย บาทสุดท้ายมันก็สิเป็น กะประมาณนั้นนะครับให้เขาคอยฝึกเอา ครับ ฝึกดูๆมันสิคล่องไปหนาเองของเขาเองนะครับ ของมือครับ มือมันสิไปของมือเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พ่อเป็นแนวทางบ่แม่นเป็นการสอนวิดีโอของผมทั้งหมดที่มีอยู่ประมาณ400วิดีโอให้เฮาเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าสุทัศน์ศรีวัฒนาสุทัศน์ศรีวัฒนานี่มันชื่อผมมันดอกช่อง YouTube ของผมกับสุทัศน์ศรีวัฒนาบ่อยแต่เฮาเข้าไปแล้วไป เห็นไอ้วิดีโอ ขึ้นวิดีโอเฮาก็ปัดจากข้างล่างขึ้นข้างเทิงอ่านเบิ่งเอามักลายใดฝึกลายใดมีให้ฝึกมีตัวโน้ตให้ฝึกพร้อมอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการฝึกพิณนะครับครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางครับผมเป็นกำลังใจสู้ๆครับ